เพื่อนๆทราบไหมครับว่า CB500X 2022 เนี่ยด้านข้างที่มีด้านซ้ายนะครับที่มีช่องซ็อกเก็ตของ ที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่นะฮะสามารถใส่ที่ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มีรูพร้อมแล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันจะมีปลั๊กที่เดินสายไฟไว้สำหรับเสียบต่อกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไว้รอเลยนะครับที่อยู่ตรงด้านข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้นะครับพอเราแกะแฟริ่งออกมาครับฝั่งด้านซ้ายเนี่ยครับมันก็จะมีเนี่ยด้านข้างนะฮะจะมีชุดสายไฟเนี่ยครับนี่ฮะก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้ครับแล้วก็จะมีตัวปิดปลั๊กไว้อยู่นะครับก่อนใส่เราต้องดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับผมนี่ฮะนี่ตรงรูตรงนี้เลยนะฮะ ข้อดีของปลั๊กตัวนี้นะครับเวลาเราจะติดตั้งที่จุดบุหรี่หรือที่ชาร์จโทรศัพท์ USB อะไรพวกนี้ครับเราไม่ต้องเดินสายเองครับนะฮะมีการเดินสายมาให้เรียบร้อยนะครับแค่เสียบปลั๊กเข้าไปเท่านั้นเองไฟตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อกับสวิตช์ของลูกกุญแจครับเวลาเราปิดสวิตช์กุญแจอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะตัดไฟตรงนี้ไปได้เลยนะครับหมดกังวลว่าไฟจะรั่วอีกต่อไปแล้วก็ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากครับ เดี๋ยวมาดูช่างไม้ทำกันต่อดีกว่าครับ และนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับสายเชื่อมต่อ USB เนี่ยของลูกค้าที่ซื้อมานะครับเราก็แค่ประกอบเข้าไปครับนะฮะ หมุนหมุนหมุนเข้าไปแบบนี้นะครับใส่เข้าไปเลยครับ ครับอันนี้ก็คือใส่เรียบร้อย
ใช่ครับซันนี่เรียบร้อย
พอหมุนเข้าเสร็จแล้วก็มีสวิตช์ สายไฟตรงนี้นะครับ
ก็เสียบสายไฟคือมีขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ใส่สายไฟให้ถูกต้องนะครับกันเกิดการช็อตครับ
อ๋อ ครับผมแต่ถ้าคือบางทีเราใส่ผิดไม่ได้ดูเหรอครับ
ใช่ ก็จะมีฟิวส์ตัวนี้ในการ ถ้าเกิดว่าเราใส่สลับปุ๊บแล้วมันช็อตนี่ครับก็จะมีฟิวส์ตัวนี้สำหรับการตัด
มันก็จะขาดอ๋อครับก็ดูดีๆครับก่อนใส่เสร็จแล้วก็เอามาเสียบปลั๊กได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับผมนี่มีปลั๊กอยู่แล้วก็ง่ายมากเลยก็แค่เอาปลั๊กเสียบปุ๊บ
นี่ มีปลั๊ก แค่นั้นเอง
แล้วก็ลอง test ได้เลยครับ
ลองเทสครับ
ก็เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ
ปั๊บ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คไฟดูครับว่าไฟเข้าไหมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะมีตัววัดโวลต์ในตัวด้วยนะครับก็จะมี Type C แล้วก็มี USB นี่ฮะ สุดยอดครับแล้วก็เราก็ประกอบกับเข้าที่แค่นั้นเองนะฮะสะดวกสบายจริงๆเลยครับ